โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Ultimate Tower Defense นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเอ่อทางเกมไม่ใช่บอกสิ ต้องบอกว่าเมื่อวานนะครับ ทางเกมมีการอัปเดตเข้ามานี่นะครับ นั่นคือเอาโจทาโร่ภาค สี่ เข้ามานั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีโจทาโร่ภาค สาม อยู่แล้วนั่นเองนะอ่านี่โจทาโร่ภาคสามนะครับ ก็จะเห็นนะว่า stat ต่างกันพอสมควรนะครับ เรื่องระยะเรื่องราคานะครับอ่าที่เปิดวินาทีที่ตีนะครับผม ซึ่งก็จะเห็นเหมือนว่าแบบ เหมือนเขาอัพตัวละครเอ่อเจ้าโจทาโร่ เอ่อ กอรี่ ให้เก่ง ขึ้นประมาณนั้นเออเมื่อเทียบกับดีวายแล้ว stat ไม่ได้ต่างกันเลยเนี่ยเหมือนแค่แบบเพิ่ม stat อารมณ์เหมือนลูฟี่กับเอ่อท่านบิวเอ้ยท่านวิทย์นั่นเองนะครับไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับแต่มันก็อาจจะส่งผลแหละเวลาเล่นข้างในจริงๆนะมันก็ อาจจะทำให้เราเล่นผ่านง่ายขึ้นก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับโจทาโร่ก่อนหน้านี้เป็นการตีเดี่ยวฮิตเดี่ยวอันนี้ก็ตีฮิตเดี่ยวเช่นเดียวกันครับอารมณ์เหมือนมาฆ่าบอสนะครับอ่าหลายคนก็ต้องถามอยู่แล้วครับว่าหายังไงนะครับอ่าก็ถ้าหาในร้านเพชรนะครับก็หนึ่งร้อย เออไม่ใช่หนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย gem นั่นเองนะครับผมอ่าส่วนเอ่อร้านค้าไม่มีการันตีนะครับสุ่มจนตาแตกครับผมอ่านี่พี่บอกเลยว่าแม่งออกยากมากพี่สุ่มนะครับยกเว้นน้องจะดวงดีๆฟุกๆนะครับซึ่ง แน่นอนครับระดับ ดีไว ตัวนี้นะครับก็ หาวิทย์ดีกว่าครับ <laughs> หาวิทย์หาหนวดขาวดีกว่านะเออตามสุ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นข้างในดีกว่าเดี๋ยวเราเอาเจ้านารูโตะเด็กเข้าไปด้วยนะครับเราอยากลองว่าเพิ่มระยะแล้วมันจะเก่งขนาดไหนนะครับผมอ่าโอเค อ่าโอเคเราก็เข้ามาแล้วนะครับอ่ะตอนนี้เราปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเล่นระดับยากสุดได้แล้วนะครับอ่ะเราก็วางวิสก่อนเทพวิสเทพวิสนี่เรากดเลยครับผม โอเค auto skip ด้วยนะครับอ่ะ เราก็ฝัดเจ้ากบไว้นะครับอ่ะ ปึ๊บอ่ะ โอเค ปึ๊บอ่าเราเราก็วางวิตัวหนึ่งตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ปึ๊บจึ๊บอ่า ปึ๊บปึ๊บห้าไม่ตายครับผม โอเค อัพปึ๊บอ่า เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ อ่าจืบอืม ปึ๊บโอเคเรียบร้อยนะฮะ โอเคเราก็วางเจ้าคาเนกินะโอเคนะครับ วางเจ้าคาเนกิอืมอ่าวางเจ้ากบอีกนะครับ อ่าอัพเจ้าเอ่อ เจ้าอะไรนะวีนอมวีนอมอ่ะหลายคนบอกให้เรียกวีนอมนารูโตะเอ้ยไม่ใช่นารูโตะสไปดี้ของเรานั่นเองฮะอ่ะอัพเจ้าวิสนะครับผมตอนช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเล่นด่านเนี้ยก็อย่างที่บอกครับมีวิสแม่งสบายไปเลยฟาร์มเงินแบบ easy นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าใครยังเล่นอยู่แล้วมีแบบพวกเทพ วิทนี่ขึ้นมาเนี่ยก็จะสบายมากเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวเจ้าโจทาโร่แล้วนะฮะ ขอสักครู่หนึ่งนะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะรีวิวตัวเร็วหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าด่านมันง่ายครับสมัยก่อนนี่คือเล่นยากมากแทบกว่าจะ กว่าจะแบบอืมกว่าจะได้รีวิวนี่คือต้องวางตัวไปไกลมากเลยอันนี้เราก็วางเผื่อไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดขึ้นมาชิบหายอีกนะฮะ โอเคแต่เงินตอนนี้ก็เริ่มหายากนิดนึงนะซึ่งด่านหลังๆนะพี่ก็รู้สึกว่า มันก็ยังสู้ด่านนี้ไม่ได้ด่านพวกนี้มันจบเร็วกว่าเยอะครับ ด่านหลังมันก็จบเร็วครับมันเล่นลำบากแต่นี้มันเล่นแบบชิวๆอะเนาะเออแล้วถ้าคนชอบอะเนาะอ่ะ เดี๋ยวอัพก่อนโอ้โหรู้สึกจะไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราเก็บตังค์เจ้าโจทาโร่แล้วนะครับ มาดูหน้าเจ้าโจทาโร่ก่อนดีกว่านะครับผม โอเคนี่ หน้าตาโจทาโร่สีเทานะครับนี่เออก็ ก็ก็เท่ดีนะแต่หน้าดูบึ้งมากเลยนะครับผม เออเมื่อเทียบกับภาคสามแล้วพี่ดูว่าภาคสามโอเคกว่านะ ดูแบบสุดดำมันดูเท่กว่าสุดดำอ่ะอันนี้ผมมันดูแบบแบนๆวะ หัวแบนยังแล้วผมก็เกยมาเยอะด้วยเออนิดนึงนะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขายทิ้งนะครับอ่ะซึ่งจะมีหยุดเวลาด้วยนะครับนี่เออไหนลองกดหยุดเวลาเล่นสัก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 ที นี่ปุ๊บอ่ะก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยนะหยุดเวลาของเขาเนี่ย <laughs> อย่างที่บอกอะเหมือนย้อมมาแล้วก็อัปเกรดให้มันเก่งขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราวางเจ้าโจทาโร่หน่อยนะครับอ่ามาดูเขาต่อยหน่อยดีกว่านะครับ ซึ่งเหมือนจะต่อยเร็วกว่านะครับแต่นะครับระยะในการต่อยเนี่ยเหมือนจะแคบนะอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับต่อยไม่โดนนะเออเท่าที่พี่ดูเนี่ยปุ๊บปุ๊บอ่ะเฮ้ยเสียงเกมไม่มีเอ้าเราก็เปิดเสียงเกมแต่เสียงเกมไม่มีเลย เกิดอะไรขึ้นนี่อ๋อหรือเปิดเพลงไม่เป็นไรไม่เปิดก็ได้เห็นไหมระยะมันแคบมากเลยนะครับเนี่ยดูดิต่อยโดนนิดเดียวเอง ตอนนั้นที่แบบ damage อ๋อ damage มันสองร้อยดูต่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโดนไม่กี่หมัดเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราอัพกันเลยนะครับโจทาโร่เราขออัพ max เลยแล้วกันนะครับ อ่ะเราเดี๋ยวหยุดเวลาครับปุ๊บอ่าต่อยปุ๊บโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ แต่อย่างว่าครับถ้าตัวเดียวพี่คิดว่าเอาพวกไรยางามิมาเล่นไม่ดีกว่าเหรอเออวัดดวงไปเลยครับตีติดทีเดียวง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะแต่อันนี้มันก็เหมือนการันตีอ่ะเนาะเออ ว่าตีโดนแน่นอนครับสองวิหยุดเวลาจึ๊บอ่ะมันก็ตีแรงอ่ะ ตีแรงตีแรงโอเคดู damage ดี พี เอส ของเขาแล้วกันนะครับค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะ เออซึ่งระยะเนี่ยตอนนี้มันก็จะดูว่าแคบเนาะเราก็เอาเจ้านารูโตะไปใส่เข้าไปครับอืมเพิ่มระยะให้มันนะครับมันจะได้เก่งขึ้นหน่อย อาจจะดูระยะเด้งนี่อ่าโอเคมันก็ไกลขึ้นนะ แต่ไกลขึ้นถ้ามันตีไม่ทันก็เหมือนเดิมเนาะอ่าหยุดเวลาครับผมปึ๊บโอ้โห มันตีเร็วนะ เพราะว่ามัน cooldown แค่สองวินะครับผม ส่วนตัวคิดว่าเออก็ก็โอเคในระดับหนึ่งครับ เนื่องจากมีหยุดเวลาด้วยมันเลยทำให้โจทาโร่ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ดีโอดิโจทาโร่แต่ถ้าเอามาเทียบกับดีโอเนี่ยตัวนี้อาจจะแบบ จะแบบเก่งกว่านะ เพราะว่าดีโอมันก็เป็นระดับเดียวกันกับโจทาโร่เหมือนกัน แต่มันเหมือน จะมีเอฟเฟกที่แบบแตกต่างกันนิดนึงนะ เออ มันจะมี damage อะไรที่แบบ ไม่เหมือนกันอยู่นะครับ โจทาโร่เนี่ยจะเน้นต่อยแบบต่อยฮิตเดี่ยวดีมากๆเลยดูปื๊บโอ้โห damage หนัก โอเค ซัดแบบยับยับนะครับ ถามว่ามีความน่าเล่นมากน้อยแค่ไหน พี่คิดว่าเอ่อถ้าไปเทียบกับพวกเอ่อไรยางามิ หนวดขาวนะครับผมหรือเทพวิทย์อย่างเงี้ย พี่คิดว่าโจทาโร่ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นตัวที่อยู่ในช่วงข้างหลังเลยครับ อย่างเช่นเอ่อ อยู่ในกลุ่ม ดี โอ อ่ะเออนะครับ ดี โอ เงี้ยครับโจทาโร่ตัวฮิตเดียวอ่ะซึ่งในระดับ ดี วาย ปัจจุบันมันก็ มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะสำหรับสองตัวนี้นะครับเออเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยคือโกงมากเลยนะครับนารูโตะก็ตีแรงแรงนะครับผมเออหนวดขาวก็มี skill แบบ one shot นะครับวิทก็เป็นตัวละครต้นเกมที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะครับผมส่วนไรยางอามิก็คือสั่งตายครับผมมันก็นั่นแหละมีความต่างค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะ เออ ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าก็นั่นแหละ อยู่ที่ความพึงพอใจแล้วกันนะครับผมแต่พี่ไม่รู้นะว่ามี passive แบบคู่หรือเปล่าแบบว่าถ้าไปยืนกับดีโอจะเก่งอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้นะว่ามีไหมแต่ไม่คิดว่าไม่น่ามีอ่ะเป็นศัตรูกันมันต้องแบบไม่มีเนาะพี่หวังว่าเขาถ้าเขามีก็ ก็จะดีครับเหมือนแบบคิริโตะกับอาซึนะเนาะเออบวกสตรง stat อันนี้คู่ปรับกันหยุดเวลาคู่แข่งกันก็ว่ากันไปเออมันจะน่าสนใจมากกว่าเดิมมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวระดับ ดี วาย สองตัวนี้นะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าไม่ชอบเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับราคา หนึ่งพันสองร้อย gem เลยนะครับมันก็ หนึ่งพัน บาทอะ หนึ่งพัน Robux เออ หนึ่งพัน Robux ครับก็ประมาณสองร้อยนะครับมันมันไม่คุ้มกับไม่คุ้มกับการเติมสักเท่าไหร่เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าใครนะครับ จะหาตัวเล่นดีๆวิวเลยไอ้วิทเลยนะครับ ครับ